ทำไมวิชาประวัติศาสตร์ถึงไม่ถูกบรรจุอยู่ในหลักสูตรของประเทศไทยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขากลัวมึงเป็นคนฉลาดไงไอ้โง่ ก็ควบคุมมึงยากไงถ้ามึงฉลาดมึงรู้มากอ่ะแล้วมึงจะลองคิดดูนะคนที่เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์เนี่ยครับจะกลายเป็นคนที่เก่งขนาดไหนล่ะครับคุณดูอย่างเฮียวิทย์สิครับตุกิจเวคินนะครับคุณจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมากเพราะอะไรเลยครับเพราะว่าเขารู้จักประวัติศาสตร์ครับหลายๆคนเนี่ยเข้าใจคำว่าประวัติศาสตร์ยังผิดเลยประวัติศาสตร์เนี่ยไม่ได้นิยามเฉพาะประวัติศาสตร์ของประเทศไทยหรือประเทศจีนแต่คือทุกเรื่องที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนี่คือประวัติศาสตร์ครับไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์เศรษฐกิจประวัติศาสตร์โลกหรือว่าอาหรับทุกอย่างครับหรือว่าจะเป็นพวกคดีความต่างๆนะครับหรือปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะครับหรือว่าประวัติความเป็นมาของชาติไทยนะครับผมถามพวกมึงหน่อยครับมีใครรู้บ้างครับว่ารากเหง้าเราเนี่ยครับมาจากไหนครับคนไทยเนี่ยครับมาจากที่ไหนครับพวกมึงยังไม่รู้เลยเนี่ยคือประวัติศาสตร์ความหมายของมันครับพอมึงรู้เรื่องในอดีตทุกอย่างอันนี้ครับมึงเจอเหตุการณ์ในอนาคตเนี่ยครับที่มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะครับมึงสามารถหยิบเคสที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วมาดูเป็นตัวอย่างได้ครับแล้วก็หาทางรับมือในสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับเนี่ยคือประวัติศาสตร์ครับ ดูอย่างอาชีพผู้พิพากษาก็ได้นะทำไมผู้พิพากษาเนี่ยหรือนักกฎหมายหรือทนายความเนี่ยต้องศึกษาคำพิพากษาฎีการู้ไหมเพราะว่าเขาจะได้รู้เคสตัวอย่างครับว่ามันมีอะไรลักษณะนี้เกิดขึ้นมาในอดีตบ้างครับเพื่อให้เขาเนี่ยวินิจฉัยคดีความได้ครับเห็นไหมมันมีประโยชน์ขนาดไหนครับพวกมึงเปิดใจเถอะครับไอ้เหี้ย พวกมึงได้เรียนในหนังสือนะหนังสือเรียนนะครับเขาสอนให้มึงท่องวันสำคัญนะครับเขาสอนให้พวกมึงเนี่ยครับเป็นคนดีของสังคมครับเขาสอนให้มึงรู้จักชีวประวัติบุคคลครับแล้วกูถามนะครับว่าเรื่องพวกนี้มึงจำเป็นต้องรู้ไหมล่ะครับมันทำให้มึงฉลาดขึ้นไหมล่ะครับแล้วมันจะมีนะครับไอ้พวกหลักสูตรพวกนี้นะครับเขาจะให้มึงเป็นเนื้อเกรด เอ ครับเป็นเนื้อชั้นดีครับได้เกรด เอ หรือว่าเกรด สี่ ไปครับแต่คนที่อย่างกูเนี่ยครับตอนกูเรียนนะครับกูได้เกรดศูนย์ครับติดศูนย์เต็มเลยครับเพราะทำไมล่ะครับเพราะเห็นต่างทุกอย่างไงครับ แต่พวกคนที่มันเชี่ยวชาญประวัติศาสตร์จริงๆนะครับมักจะสอบได้คะแนนไม่ดีครับเพราะทำไมล่ะครับเพราะว่าคนพวกนี้มันจะมีความเห็นที่ไม่ตรงกับอาจารย์ครับแล้วพวกเขาเนี่ยก็เลยได้เกรดเนื้อเกรดต่ำครับเป็นเนื้อเน่าครับเป็นเนื้อเกรดศูนย์ครับเห็นความต่างไหมครับแล้วพวกโรงเรียนในระบบพวกนี้ครับก็จะนิยามคุณครับว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากครับคุณสามารถท่องวันสำคัญได้นะครับคุณสามารถอ่านออกเขียนได้ครับคุณสามารถจำชีวประวัติบุคคลได้ครับคุณคือคนเก่งของสังคมครับฮะเห็นไหม ศัตรูที่น่ากลัวนะครับไม่ใช่พม่าหรือเวียดนามหรือกัมพูชาครับแต่คือพวกเดียวกันครับคนที่มันฉลาดเกินไปครับมันปกครองยากครับ โยนความเกลียดชังนะครับให้ประเทศเพื่อนบ้านเราทุกอย่างเลยนะครับโยนไปนั่นไปนี่ครับเนี่ยคือบ้านเราครับมันก็เลยทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยครับโง่ครับพอโง่แล้วเนี่ยครับปัญหาก็เลยตามขึ้นมาครับเพราะว่าไม่มีศักยภาพมากพอที่ไปสู้กับพวกต่างชาติได้ครับสู้เรื่องความฉลาดไม่ได้ครับแข่งขันนวัตกรรมต่างๆสู้เขาไม่ได้ครับเพราะว่าเราโดนสอนให้มันโง่คุณอยากให้ลูกหลานคุณลำบากเลยครับคุณอยากให้ลูกที่จะเกิดมาในอนาคตของคุณเนี่ยครับมีชีวิตที่ลำบากเลยครับเขามีคุณภาพชีวิตที่ห่วยครับเพราะว่าความรู้เขาน้อยครับคุณอยากให้ลูกหลานคุณนะครับกลายเป็นคนโง่เลยครับคุณอยากให้เขาเนี่ยครับมีชีวิตที่ดีไหมล่ะครับฉะนั้นคุณต้องให้ความสำคัญกับระบบการศึกษานะครับผมเชื่อว่าคนที่มีความรู้เนี่ยครับต่อให้เขาเนี่ยจะไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวเนี่ยครับแต่เขาสามารถหาเงินได้ครับสร้างตัวได้ครับสร้างฐานะครอบครัวได้ครับเนี่ยคือความฉลาดครับคนฉลาดเนี่ยครับต่อให้อยู่ที่ไหนก็ตามครับเขาสามารถสร้างตัวได้หมดครับเนี่ยคือความเชื่อของผมครับและผมก็เชื่อว่าอย่างนี้มันเป็นความจริงครับ กูถามพวกมึงหน่อยตั้งแต่มึงอยู่ในระบบการศึกษาของโรงเรียนเนี่ยครับกูถามเนี่ยครับที่พวกมึงเรียนมาตลอดเนี่ยครับเกือบยี่สิบสามสิบปีเนี่ยครับกูถามว่าพวกมึงได้อะไรบ้างครับ ชีวิตมึงดีขึ้นไหมล่ะครับอย่างมากเนี่ยครับก็มีเงินประกันค่าหัวครับอย่างมากเนี่ยหมื่นห้าสองหมื่นครับแค่นั้นเองครับส่วนใหญ่นี่ก็คือคนส่วนใหญ่นะครับคนชนชั้นกลางนะครับก็สอนให้มึงเป็นลูกจ้างไอ้พวกโง่เขาไม่สอนให้มึงฉลาดครับไม่สอนให้มึงเป็นนายคนครับทักษะในชีวิตจริงเนี่ยครับไม่อยู่ในหนังสือเรียนสักเล่มหนึ่งเลยครับนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยครับมันก็คือความล้มเหลวแล้วก็การเสียเวลาจากระบบการศึกษาของบ้านเรานั่นแหละครับ วิธีแก้นะครับผมเสนอนะครับเดี๋ยวถ้าผมวิจารณ์มากเกินไปนะครับผมไม่หาทางออกให้นะครับแสดงหาว่าผมเนี่ยครับเป็นคนที่ดีแต่ปากนะครับเอาเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับอันดับแรกนะครับคุณต้องขึ้นเงินเดือนให้พวกครูสูงๆครับแล้วก็เอากระทรวงต่างๆนะครับออกจากการควบคุมของระบบการศึกษาครับให้โรงเรียนอิสระโรงเรียนนะครับให้เขาสามารถบริหารจัดการเองได้ครับอย่างที่สามครับก็คือให้อิสระของครูครับให้เขานะครับสอนเฉพาะเด็กครับไม่ต้องไปทำงานอื่นอะไรไอ้พวกงานบอกว่าจับฉ่ายอะ ให้เขาเนี่ยโฟกัสเฉพาะเนื้อหาในการสอนครับแล้วมันจะเกิดคนที่เก่งขึ้นมาครับเพราะทำไมล่ะครับคุณดูอาชีพผู้พิพากษาก็ได้ครับคุณจะเห็นชัดเจนครับว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยครับผู้พิพากษาเนี่ยครับเงินเดือนสูงที่สุดแล้วครับในข้าราชการครับแล้วคุณเห็นไหมครับปัญญาชนเนี่ยครับมากองกันที่นี่หมดเลยครับ พวกหัวกะทิครับอยู่ที่สนามเนติบัณฑิตทั้งนั้นเลยครับมันแข่งกันครับมันเป็นสนามประลองปัญญาครับมันก็เลยเกิดเป็นอย่างนี้ครับสุดท้ายนะครับระบบมันจะคัดคนที่เก่งที่สุดครับคุณต้องไปลดเงินเดือนผู้พิพากษาออกให้เยอะเลยครับออกให้เยอะๆเลยครับแล้วคุณมาทุ่มให้พวกครูเนี่ยครับเพราะว่าครูนะครับคือหัวใจสำคัญครับที่จะพาประเทศเราให้พัฒนาขึ้นได้ครับไม่ว่าอาชีพสาขาไหนบนโลกนี่ครับมันต้องมีครูสอนพวกมึงครับมึงจะมาเรียนรู้เองได้ไงครับมันต้องมีคนสอนมึงครับอันที่มึงเห็นเนี่ยวิทย์พูดอยู่อะที่พวกมึงเห็นนะมึงรู้ไหมว่าที่เขาพูดมาน่ะเนื้อหาแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะมันยังมีอีกเยอะนะครับที่เขาไม่พูดออกมาเนี่ยครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศเรานะครับเขาเนี่ยครับขนาดเยวิทย์เนี่ยครับยังไม่กล้าแตะต้องประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยนะครับ เนี่ยคือปัญหามันไงครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยครับโดนกฎหมายปิดปากครับไม่ให้พูดทุกเรื่องไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีหลายเรื่องเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแม้แต่ผมเองนะครับยังไม่สามารถพูดได้ทุกเรื่องเลยแต่ผมเนี่ยจะพยายามเอาเฉพาะสิ่งดีๆให้พวกคุณนะครับมอบให้พวกคุณนะครับไปปรับใช้ในชีวิตได้ครับแต่ถ้ามันเกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศนะครับผมจะไม่ขอพูดมันนะครับเป็นอันเข้าใจตรงกันนะครับทุกท่าน